สวัสดีค่ะพี่น้องนะคะ 3DP Channel นะคะ มื้อนี้นะคะสิมาพาเบิ่งนะคะ การซำต้นบักนาวนะคะ หลังจากที่เรียนจบมาค่ะ แต่สมัยประถมนะคะ เป็นครั้งแรกในชีวิตนะคะ ที่ได้ตอนกิ่งบักนาวนะคะ ก็ว่าได้นะคะ ที่มีการตอนกิ่งนะคะ ซึ่งมื้อนี้นะคะ เดี๋ยวเราสิไปเบิ่งนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้ในการตอนกิ่งนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้ในการตอนกิ่งนะคะ ก็จะมีนะคะ อันนี้นะคะ จะเป็นขุยบักพร้าวนะคะ ที่เฮ็ดเอาใส่น้ำไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ นี่นะคะ ซึ่งต้นบักนาวนะคะบ่ได้ไปอยู่ไสนะคะ ต้นบักนาวนี่สิอยู่ต้นของเจ้าของเองนะคะ ต้นของเจ้าของเองนะคะ นี่นะคะ ตัวนี้ตอนนี้เฮ็ดได้สองกิ่งแล้วนะคะ ได้สองกิ่งแล้ว ซึ่งสิใช้เคเบิลไทนะคะในการมัดนะคะ เอาลองวิชาที่เรียนมาก่อนนะคะ ตั้งแต่สมัยประถมนะคะ จบมาจักว่าจักปีแล้วค่ะพี่น้องนะคะ เพิ่งได้มาเริ่มการตอนนะคะ เดี๋ยวมารอเบิ่งนะคะ ว่ามันสิออกฮากบ่นะคะ สิได้ปลูกบ่นะคะ <laughs> เดี๋ยวต้องมาติดตามนะคะ ตอนนี้เหลืออีกห้ากิ่งนะคะ เหลืออีกห้ากิ่งที่เราสิต้องได้เฮ็ดนะคะ นี่นะคะ นี่ต้นบักนาวนะคะ ได้แล้วนะคะ ได้แล้วสองกิ่งนะคะ ซึ่งนี่นะคะ จะประมาณนี้นะคะ อันนี้คือกิ่งที่หนึ่งนะคะ ถ้าผู้ใดนะคะมีคำแนะนำนะคะ มีคำแนะนำก็สามารถแนะนำเข้ามาได้นะคะ ถือว่าเป็นมือใหม่หัดตอนกิ่งนะคะ มือใหม่หัดตอนกิ่งนะคะ อันนี้ได้สองกิ่งแล้วนะคะ ก็จะเห็นนี่นะคะ นี่ก็จะประมาณนี้นะคะ ที่สิตอนขึ้นไปอีกนะคะ ถ้าผู้ใดมีคำแนะนำนะคะ สามารถแนะนำเข้ามาได้นะคะ คอมเมนต์ในช่องได้เลยนะคะ สามารถคอมเมนต์ในช่องได้เลยนะคะ ซึ่งหน่วยบักนาวนะคะ หน่วยบักนาวถือว่าดกพอสมควรนะคะ ดกพอสมควรนะคะ เดี๋ยวสิให้เบิ่งหน่วยบักนาวนะคะ โอเค
แม่แกะให้แด่
นี่นะคะ เดี๋ยวเพิ่งนะคะลูก นี่นะคะ หน่วยบักนาวนะคะ อันนี้คือหน่วยบักนาวนะคะ ซึ่งบ่ได้บำรุงปุ๋ย บ่ได้บำรุงหยังเลยนะคะ เอาแต่น้ำหดไว้นะคะ มันมีหน่วยใหญ่กว่านี้อีกอยู่นะคะ ซึ่งเฮาก็ได้จำหน่ายไปแล้วบางช็อตนะคะ คอมเมนต์เข้ามานะคะ